และมาครับ perk ที่ผมเอาไปก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่เคยบอกไว้เลยเนาะ มาเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะไหวหรือเปล่า มันไม่ใช่เข้าใจผิดหรอกไอเปิดประตูอะแล้วเซอร์เนี่ยจะคานไว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าไอจุดเครื่องเนี่ยไม่เกี่ยวนะ เกมนี้เป็น first impression ของผมนะครับ ก็คือเกมแรกที่ได้สัมผัสเลยนะ skin ก็ค่อนข้างสวยนะครับ สวยกว่าที่คิดไว้อยู่นะ ในคอมยิ่งสวยครับ แต่มันดูแปลกๆ เอ้าทำไมมันดู มันไม่ชัดอะ ภาพ skin มันไม่ชัดนะ เอ้า ว้าว เอาเอาเอา เอาโอ้โหผมผมอยากลองสไลด์ดูว่า ผมไม่ได้อยากตีธรรมดา นี่ไงล่ะ คาวบอยคาวบอย ก็เอ้า โอ้โห นิดเดียวก็ไม่โดน นี่ฮะคาวบอยจะยังไงหรอ พังไม้ไม่ต้อง อ่านี่ไงนี่ ลองพังไม้ดูครับ อ๋อ นี่ไงหมูป่า โอ้โห แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคน อ่า นักวับ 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 อืม กระโดดอยู่นะ เอ้า ผลักฉันทำไมเนี่ยฮะ อืม ก็โอเคนะทุกคน แล้วก็ <laughs> แล้วพวกคุณไม่ตั้งใจเล่นเลยเหรอครับฮะ พวกคุณนี่ไม่ตั้งใจเล่นกันเลยเหรอฮะ มัวแต่ดู สกินทองอยู่นั่นแหละฮะ ตั้งใจเล่นกันหน่อยสิ ฉันรู้ว่าโหมดปกติมันโหมดปกติแล้วนะครับทุกคน เพราะว่ามันลงแรงยังไม่ได้เนาะ ก็คือก็จะไม่เล่นกันเลยว่างั้น เออผมขอดูการปักดาบดิ ชาตี อุ้มโหสุดอะสุดอะ นี่ ถ้าปาดโดนแล้วปักไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอลดเกรดกันเกรดเยอะเกินไปละ เดี๋ยวผมจะทำเกจนะครับให้มันขึ้นก่อนเนาะอ่ะมา กระโดดฟึบ ปักเห็นไหมครับมัน เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้คืออะไร เห็นไหมครับเมื่อกี้คืออันนั้นเนาะอ่า อันนั้นอันไหนล่ะ ก็ก็เก่งนะเออจริงๆก็เก่งอะ แต่ว่าปักดาบไม่ได้มันก็เซ็งอยู่นะ เราเจอมาติคอครับ <laughs> ผมจะเอาอ่า no perk ไปแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแหละตัวละครมันค่อนข้างที่จะแพ้หน้าต่างมากๆครับผมว่านะ ข้ามหน้าต่างช้ามากช้ามากแล้วก็เดินช้าคือโดนวนหน้าต่างนี่ก็คือจบเลยนะบางครั้งเนี่ย การปาดอะผมรู้สึกว่ามัน มันแบบ มันแบบแย่มากอะ <laughs> มันจะโดนมันก็ไม่โดน เนี่ย โอเคอันนี้ยังโดนอยู่ครับ ไปตามไป โดนนี่ไงล่ะ เครื่องสั่นครับดูเครื่องสั่น เครื่องสั่นอยู่ฝั่งนู้นเหรอ ในเมื่อเราไม่มี perk เราก็ต้องดูเครื่องสั่นไปก่อนครับ หมูป่า โอเคมีคนอยู่ในนี้คนนึง อ่าได้หนึ่งหนึ่งแผล เอ้าอ๋อเกตรถ อ่านี่ไงนี่ไงมาช่วยกันละ อืมจะยิงละสิฉันรู้เฮ้ยไม่ทันหรอกนะ หมูป่าเป็นไง อ่าอ่าได้ จะเล่นกันอย่างนี้ ตีไปก่อนหนึ่งแผลครับ skill เต็มแล้วด้วยนะ ผมจะโซนอยู่อย่างนี้แหละโซนไว้ก่อน นี่ไงล่ะ ถ้าเอา perk นั้นมาจะดีมากๆนะผมว่า อ่ะ เออผมลืมว่า <laughs> มันกันปืนได้ฉันลืมโอ้ยฉันลืมข้อดีไปได้ยังไงล่ะฮะมันกัน stun ได้ยังไงล่ะฮะ เละแน่พวกนายนะ ประดับสวยมากทุกคนผมบอกเลย <laughs> ผมลืมไปเลยว่าแบบมันกัน stun ได้โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเราสามารถปาดหมูแล้วก็ตีได้อยู่นะ โอ้ปาดหมูไม่ติด cooldown ทุกคนผม ใช่ใช่ใช่ปาดหมูไม่ติด cooldown สนใจลุกไหมสนใจลุกไหมอันแน่ อ่า ปาดไปก่อนหนึ่งครั้ง อืมโดนนะอันนี้แต่แบบมุมจะโดนจริงๆไม่โดน อู้มาช่วยกันอย่างนั้นเหรอ อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Nice ไม่เป็นไรครับในเมื่อมีคนล้มอยู่ตรงนี้สองคนแล้วก็ อ่าโซนได้นะโซนได้โซนได้ ผมว่าไม่ค่อยชัด อู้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 ขนาดนั้นเลยเหรอ เกตไปก่อนโอเค อ้าว อืม สี่เครื่องอะชิวๆผมว่านะ ยังไงก็ชิวอะเฟอร์สี่เครื่องอะ ไม้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับตัวนี้ผมว่ากลัวหน้าต่างมากกว่ามากกว่า มากกว่า อ่าแห้ง ข้ามหน้าต่างช้ามากครับพูดตรงๆเลย
Jaj, hagyjad, de ki fog meg, fog meg, gyere, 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 gyere,
ประดับนี่คือแบบออร่าออกมากอะผมว่ามองอีกมุมนึงก็อาจจะคล้ายๆกับหนวดขาวอยู่นะ คล้ายนะครับคล้ายเฉยๆนะไม่ถึงกับเหมือนมาก มัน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 เหมือนจะโดนแต่มันก็ไม่โดนอ่ะ เนี่ย เอ้ามุมนี้ไม่เหมือนจะโดนแต่ก็โดน อะไรกันครับเนี่ย เนี่ยเขาอยู่แถวนี้ครับ ผมรู้ผมรู้ว่าเขาอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง อ้าวติด cooldown ได้ไหมเนี่ยติด cooldown ด้วยใช่ไหมฮะ โอ้โหหมอ เอาคนป่าก่อนครับคนป่าก็ ไม่มีหมู ในเมื่อนายไม่มีหมูนายก็โดน ลีลานักตอนอยู่ตรงนั้นอะตอนอยู่ตรงโรงงานอะ อ่ะมาดูประดับดีกว่าไหนๆก็ไม่น่าจะเจอหมอละ ตรงข้างหลังอะผมว่าไม่สวยครับแต่ตรง ด้านหน้าผมก็โอเคนะรายละเอียดก็ดีครับอันนี้คือปรับภาพสุดแล้วนะ รายละเอียดต่างๆก็ดีครับโอเคเนาะ โอ้โหแรงก็ถือว่าสูงอยู่นะพวกนายเนี่ยฮะ สุดท้ายฉันก็ได้เหยื่อสินะ perk นี้นะครับที่ผมจะเอาไปนะเดี๋ยวแบบไปเจอเดี๋ยวทุกคนก็ว่าเอ้ยยิ้มกดเล้งซื้อเล้งมันมันต่ำอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละเล่นง่าย คือ ไอดีบูชางอ่ะผมก็ไต่แรงหันนะแต่ว่า คือเกลือมันไม่พอไงทุกคนผมก็อยากเอาไปซื้อแรงหัน เกลือมันไม่พอมากแล้ว โอ้ยให้ห้าชาร์จเลยเหรอ อู้โอ้โห come on man come on come on come on ก็มาดิครับ มีมี ก็มาดิครับ ตูมลอยขึ้นมา ตูมลอยขึ้นมาแล้วก็ปาดเข้าไปหนึ่งทีนี่ปาดเข้าไปหนึ่งครั้งโอ้โห สุดเกินสุดเกินพระคุณเอ้ย ตามเข้าไปดีตามเข้าไปโอ้โห โหดเกินโหดเกิน โอ้โหดเกินนะครับ เอาทำไมโอ้โหติดอ๋อติดหมาผมว่าอยู่ทำไมมันเดินช้าแปลก อ๋อมันต้องทุบฝั่งเดียวกันใช่ไหมฝั่งอื่นไม่ได้โอเค โอ้โหนี่จะมาฮิวกันแบบแบบนี้เลยเหรอ ตีก็ได้ไม่เป็นไรเอา skill เต็ม ตีก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา skill เต็มเนาะ โอ้เล่นฮิวกันอย่างนั้นเลยเหรอฮะ อ่าไม่เป็นไรจ้องรูปฉันก็จ้องได้ อีหน้าต่างมันมีบานเดียวนะจะข้ามพร้อมกันได้อย่างนั้นเลยโอ้โหจ้องกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหนี่นอนยั่ว ไม่ไหวแล้วนะ นี่นอนยั่วกันเลยเหรอ ไออันนี้ไม่เล่นแล้วเนี่ย เล่นหน่อยเถอะไหวละเล่นหน่อยเถอะ ตูม นี่ล่ะ ทับสุดขีด โอ้แต่เก็บไวจริงๆนะทุกคนเอาจริงๆไหมผมว่าเก่งนะ เก็บไวจริงอะเก็บแบบปุ๊บปรัดอะ ปึ๊บ อ้าวตีธรรมดาสั้นเกินไป สไลด์ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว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 มีคนฮิวกัน เล็งไปผิดทางก็ไม่ได้ด้วยนะ ต้องเล็งทางเดียวกันอ่ะ อ่ะ เอ็มบาวมันยังไม่ปรับเข้าเหรอเอ็มบาว อ๋อเอ็มบาวยังไม่ปรับกลับลงอ่ะฮะ อย่างนี้ก็สวยนะสิฮะ โอ้โหมอบโอ้โหมอบเลยเหรอ นะธรรมดา ก็ธรรมดาครับก็ธรรมดาครับ โอ้ความโหดของ skin และ item โอ้โหดูสีดูสีทุกคนสีดำมันจะ สีดำมันจะสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตูม ปาดปึ๊บปุ้งโอ้โหมันยิงปืนเลย ความเท่นี่สิบเต็มสิบ ผมดูแล้วนะ skin ก็เข้าเข้ากับประดับดีมากนะเขาทำให้แบบประดับมันยกระดับ skin ขึ้นอ่ะโอ้มีกิฟฟินด้วย ประดับมันยกระดับ skin ขึ้นครับ เลยทำให้สวยนะ ก็ผมว่าโอเคแหละ และนั่นแหละครับผมจะชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ